สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโม้นะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับคลิป re-up ที่โดนแดงครับก็นะฮะชีวิตยูทูบเบอร์ไม่โดนตอนนี้ก็โดนย้อนหลังซึ่งผมก็ลบคลิปเก่าออกไปแล้วนะลบไปกูก็เอามาลงใหม่ <laughs> ยอดวิวเนี่ยไม่เสียดายหรอกแต่เสียดายคุณภาพช่องครับเดี๋ยวอัลกอริทึมของมันเนี่ยก็จะตื้มเราอีกเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็จะมี re-up ตามออกมาอีก สามสี่ คลิปเลยครับแต่ผมคงจะเอามาลงเดือนละครั้งแหละมั้งตอนนี้ก็ไล่ลบอยู่ก็วันนี้คลิปสปอยจะมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Sand มฤตยูสายดูดูใครที่เคยฟังสปอยแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยฟังเนี่ยก็ขอให้สนุกกับคลิปครับ
เรื่องราวของแซนมฤตยูทรายดูดูดเริ่มขึ้นณที่ชายหาดแห่งหนึ่งในลาสเวกัสเมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นแต่ไปจัดปาร์ตี้อยู่ริมหาดอย่างสนุกสุดเหวี่ยงจนเรียกได้ว่าแทบจะเมาค้างหัวทิ่มดินกันเลยทีเดียวในคืนที่สุดแสนจะเฟี้ยวฟ้าวนี้พวกเขาได้ไปเจอกับวัตถุประหลาดที่มีลักษณะเหนียวหนืดเป็นก้อนกลมๆพวกเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรจึงจับมันมาปิ้งไว้ที่ข้างๆกองไฟเพื่อรอให้มันสุกแต่จนแล้วจนรอดพวกเขาทั้งหมดก็ลืมไปแล้วว่าได้นำวัตถุประหลาดมาวางไว้ตรงนั้นฉับพลันความมืดก็จางหายกลายเป็นเช้าวันรุ่งขึ้นวัยรุ่นสุดเฟี้ยวก็รู้สึกตัวขึ้นมาเพราะแสงแดดนั้นแยงตาจนจ้าหมดแล้วเนี่ย อุ๊ยทำไม everybody ถึงกรไปหมดแล้วล่ะสาวน้อยที่มีชื่อว่าเคลลี่เริ่มสงสัยเพราะเพื่อนๆเนี่ยหายออกไปจากหาดจนเกลี้ยงเหลือไว้แต่เพียงเพื่อนๆบางส่วนที่นอนสลบไสลกันอยู่บนรถโง่ๆคันหนึ่งพร้อมกับนางตัวดีที่ตัวติดชิดแนบนิดกับแฟนหนุ่มของเธออยู่บนนั้นสักครู่พ่อหนุ่มที่มีชื่อว่ามิสก็ตื่นตามเธอมาและถามกับแม่สาวเคลลี่ว่าเธออยากเล่นเซิร์ฟในตอนตื่นนอนไหมมันสดชื่นสุดๆเลยนะแต่เคลลี่ก็ไม่สนใจเธออยากกลับบ้านมากกว่าเพราะจุดหนุ่มแฟนตัวแสบมันทำให้ฉันสูนมากจนคำพูดของเธอทำให้เพื่อนๆคนอื่นๆนั้นตื่นขึ้นพร้อมกันและตั้งคำถามกับเราเพื่อนๆที่หายหัวไปจนหมดไม่มีใครปลุกพวกเราเลยเหรอและดูนางมาชาสิมันนอนถอดเสื้อในด้วยนี่บราเธอหายไปไหนดังโง่มาชาที่รู้สึกตัวขึ้นมาจากการตะโกนด่าของเพื่อนก็บอกว่าเธอเนี่ยปวดหัวเหลือเกินฉันว่าฉันเมาค้างว่ะแต่ในขณะนั้นเองเคลลี่ก็เผลอไปเห็นนกทะเลตัวหนึ่งโดนทรายดูดเข้าไปทั้งตัวอุบ้าแม่เจ้าเกิดมากูไม่เคยเห็นด้วยความกลัวเนี่ยเธอจึงรีบตะโกนบอกเพื่อนอย่างดังมาชาว่าอย่าเอาเท้าลงไปที่ทรายเด็ดขาดแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วครับเพราะอาการเมาค้างของแม่สาวมาชาเนี่ยทำให้เธอเดินเซจนอุ้งตีนทั้งสองกับมือทั้งสองของเธอลงไปจุ่มทรายอยู่อย่างนั้นและแน่นอนเธอไม่สามารถดึงมันขึ้นมาได้เพราะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้นั้นมาชาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ช่วยกูด้วยโอ้ อะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างล่างเนี่ยสักพักมันก็พยายามดึงเธอลงไปจนนอนฟุบแน่นิ่งไปกับทรายเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือทำให้เพื่อนผู้ชายที่นั่งอยู่ในเบาะท้ายรถทนไม่ไหวต้องรีบออกไปช่วยเหลือเธอพ่อหนุ่มคนนี้ก็รีบกระโดดลงออกจากรถจนเมื่อเท้าของเขาลงไปจุ่มกับทรายก็ทำให้เขาถึงกับหัวทิ่มเพราะไม่สามารถที่จะยกเท้าออกจากทรายได้เลยและด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้ขนาดนี้ทุกคนก็สังเกตเห็นว่าร่างของไอ้เจ้าเพื่อนที่มีชื่อว่าแวนกำลังถูกอะไรสักอย่างกัดกินหน้าเขาอย่างช้าๆจนสุดท้ายก็เหลือแต่กระดูกอย่างน่าสยดสยองโอ้ my god นี่เป็นวันสิ้นโลกหรือยังไงกันเนี่ยแม่สาวหล่อนนี่จึงบอกว่ามันไม่น่าใช่น่าจะเป็นผลงานการทดลองอะไรสักอย่างของพวกรัฐบาลแน่นอนจันดาก็เถียงว่าแล้วมันยังไงกันวะไม่ว่ามันจะเป็นอะไรเราก็ไม่สามารถที่จะไปแตะทรายได้อยู่ดีพอตั้งสติได้พวกเขาก็พยายามที่จะสตาร์ทรถเพื่อออกจากหาดแต่ทว่ารถก็ดันมาแบตหมดโอ้อะไรจะซวยขนาดนั้นวะเนี่ยแถมแม่สาวเครี่ก็ได้ใช้ความฉลาดโดยการใช้ฝ่ามือของเธอไปล่อนเหนือทรายทำให้เธอเห็นว่ามันมีตัวอะไรสักอย่างกระยึกกระยือเหมือนกับเส้นด้ายหรือเส้นผมคอยเต้นรำไปมาเฮ้ยมันมีตัวเจี้ยอยู่ในทรายนี่หว่าทันใดนั้นเองไอ้เจ้ากิลเบิร์ตเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนแกล้งแบบว่าวาดไอ้จูติดหน้าและนำตัวอันใหญ่ยักษ์ของเขาไปยัดไว้ในถังก็พานตื่นขึ้นมาพร้อมกับร้องโวยวายว่าพวกมึงแกล้งอะไรกูวะเนี่ยเขาพยายามที่จะขยับถังนั้นเพื่อเอาตัวเองออกมาเพื่อนๆก็เตือนว่านายอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดถ้านายเกิดร่วงลงมาที่ทรายแล้วก็นายจะต้องตายแง่แก่ทีแรกกิลเบิร์ตก็ไม่เชื่อเลยครับจนกระทั่งพวกเขาเผลอไปเห็นไข่ที่ตอนนี้เปลือกของมันได้อ้าออกเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างได้ออกมาแล้วก็ทำให้เพื่อนๆทุกคนพอนึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยพวกเขาเจอวัตถุประหลาดก่อนจะนำมันมาปิ้งนี่หว่าเอ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้ตัวเจี้ยนั้นมันออกมาจากไข่ที่เรายกมาเมื่อคืนเพื่อพิสูจน์ว่าทฤษฎีนี้เป็นจริงเคลี่จึงโยนไส้กรอกลงไปที่ทรายเพื่อเช็คดูว่าไอ้ตัวเจี้ยสุดประหลาดนี้มันยังอยู่หรือเปล่าทันใดนั่นเองไส้กรอกค่อยๆปลุบปลุบลงไปที่ทรายยังหน้าตาเฉยอย่างนี้แล้วพวกเราคงจะไม่สามารถออกไปไหนได้แถมยังมีนกทะเลถูกแดกไปต่อหน้าต่อตาไอ้เจ้ากิลเบิร์ตอีกจึงทำให้เขาเนี่ยเสียสติไปมากกว่าเดิมและบอกให้เพื่อนๆรีบมาช่วยเขาแฟนของเคลี่ที่มีชื่อว่าโจนัสจึงคิดหาวิธีที่จะไปเช็คกระเป๋าที่วางอยู่บนโต๊ะใกล้ๆอย่างการใช้ surfboard วางต่อกันเป็นสะพานแต่ทว่าไอ้เจ้าตัวเจี้ยประหลาดที่อยู่ใต้ทรายดันพยายามที่จะยก surfboard หนีไปซะงั้นเลยทำให้โจนาเกือบหน้าทิ่มถ้าไม่ใช่เพราะความแข็งแรงของเขาได้คว้าโต๊ะไว้ได้ทันแต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดไอ้เจ้าเส้นยึกยือที่พยายามจะเขมือบท้องเขาให้ได้จนมันเนี่ยไปจิ้มโดนพุงทำให้เขาปวดแสบปวดร้อนและตะโกนออกมาว่ามันช่างเหมือนกับพิษของแมงกะพรุนแต่ว่าร้ายแรงกว่าเป็นร้อยเท่า โจน่านอนสลบสลายไปพักหนึ่งก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาและหากระเป๋าเพื่อเช็คดูว่ามีของอะไรให้พวกเขาได้ใช้ประทังชีวิตโชคดีที่นั่นมีครีมกันแดดน้ำอัดลมและน้ำเปล่าที่เหลือพอให้พวกเขาได้สู้ชีวิตอยู่บ้างแต่ทันทีที่โจน่าช่วยเหลือเพื่อนๆได้สำเร็จอาการของเขาก็แย่ลงเพราะพิษของสัตว์ร้ายที่แผดเผาพุงของเขานั้นเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเลยทำให้ตัวของโจน่าเป็นอัมพาตนอนหายใจรวยรินอยู่บนโต๊ะแฟนสาวโกเครี่ที่ไม่รู้ว่าทำยังไงจึงพยายามตะโกนบอกให้เขามีสติไว้ลูนี่จึงนึกขึ้นมาได้ว่าท้ายรถเนี่ยน่าจะมีชุดปฐมพยาบาลอยู่ดิฉันจะดูว่ามีอะไรใช้ได้มั่งทั้งสองสาวอย่างจันดาและลูนี่ต่างช่วยกันเปิดท้ายรถจนเกิดอุบัติเหตุทำให้ประตูไปหนีบนิ้วของแม่นางลูนี่จนเธอร้องเจี๊ยบแต่ก่อนที่เหตุการณ์จะเลวร้ายไปกว่านั้นยามชายหาดก็ขับรถเข้ามาพร้อมกับรถกระจกถามพวกเขาว่าเอ้ยหาดนี่มันปิดแล้วพวกแกทำอะไรอยู่ที่นี่วะเนี่ยทุกคนเห็นอย่างนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากเพราะจะได้รับการช่วยเหลือแล้วเครี่พยายามเตือนเขาว่าอย่าลงจากรถเด็ดขาดแต่ยามชายหาดก็ลงมาซะดื้อแถมตัวของเขานั้นไม่เป็นอะไรเลยนั่นก็เป็นเพราะรองเท้าบูทหนังช่วยป้องกันให้เขาไม่ถูกไอ้เจ้าตัวประหลาดนำไปกินยามชายหาดเดินเข้ามาใกล้และถามกับพวกสาวๆว่าหนูไปทำอะไรเนี่ยโอ้โหนิ้วหักเลยอย่าบอกนะว่าพี่ยากันมาเนี่ยพวกวัยรุ่นที่กำลังอยู่ในอาการงุนงงก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็ได้พูดแต่ว่าหาดทรายได้กินเพื่อนของพวกเขาไปจนหมดยามก็บอกว่าตอแหลนี่แสดงว่าพวกแกเมากาวกันทั้งคณะแน่นอนทรายอะไรจะแดกคนได้บ้าไปชายทุกคนก็ต่างตะโกนว่ามันเป็นเรื่องจริงทรายกินคนอ้าวโถไปใหญ่แล้วยามชายหาดจึงเดินไปดูที่กิลเบิร์ตเพื่อชื่นชมรูปวาดที่อยู่บนหน้าของเขาและชมเชยว่ามันเป็นผลงาน masterpiece ว่าแต่นายเอาตัวไปทำอะไรเนี่ยถังวะเนี่ยดูก็รู้ว่าพวกแกทั้งหมดเนี่ยเมากาวสุดๆเดี๋ยวจะจับไปขึ้นโรงพักเลยพูดจบยามชายฝั่งก็สั่งให้เคลี่และไอ้เจ้ามิตรลงมาจากหอไลกาดนั่นซะแต่พวกเขาทั้งสองคนก็ส่ายหัวไม่มีทางลงไปก็ตายไงแกดิพอหมดความอดทนยามชายฝั่งจึงคิดจะขึ้นไปจับพวกเขากับมือแต่ในตอนนั้นเองมันดันทำกุญแจรถหล่นลงไปข้างล่างพอเขาก้มลงไปเก็บเนี่ยก็ถูกไอ้เจ้าทรายดูดที่มือจนเขาไม่สามารถที่จะยกมันขึ้นมาได้เขาพยายามที่จะใช้สเปรย์พริกไทยฉีดมันแต่ก็สายไปซะแล้วเพราะทั้งมือและแขนขวาของเขามันได้หายไปทั้งดุ้นสุดท้ายเมื่อสูญเสียเลือดมากยามชายฝั่งก็ทรุดลงไปกับผืนทรายก่อนที่จะถูกเจ้าตัวเจี้ยประหลาดกลืนลงไปพร้อมกับเสียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าสยดสยองเครี่ค่อยๆเดินเข้าไปและหยิบเอาสเปรย์มาติดตัวไว้เผื่อว่าจะได้ใช้ในภายภาคหน้ามิตรที่มีแผนก็คิดออกแล้วว่าเราจะออกจากที่นี่ยังไง คำตอบคือรองเท้าของเจ้ายามชายฝั่งถ้าเราเอาผ้ามาพันที่เท้าและพ่นสเปรย์พริกไทยก็อาจจะป้องกันเราได้แต่ในขณะที่ตัวของไอ้เจ้ามิดกำลังโม้อยู่นั่นเองก็เผลอไปทิ้งน้ำหนักค้ำรั้วของหอเซฟการ์ดจนมันพังลงสุดท้ายตัวของไอ้เจ้ามิดก็ร่วงลงไปยังผืนทรายก่อนจะตายห่าเป็นรายต่อไปเคลี่ที่ทนไม่ไหวพอเสียเพื่อนไปมากแล้วจึงวัดดวงโดยการกระโดดไปที่ท้ายรถและชกหน้าแม่นางจันดาไปหนึ่งหมัดข้อหาที่มาอ่อยแฟนฉันก่อนที่ทั้งสองคนจะเคลียร์กันและร่วมมือฝ่าฟันความตายในครั้งนี้หลังจากที่ช่วยเหลือแม่ลอนนี่ออกมาจากฝากระโปรงรถทั้งสามสาวก็ได้ใช้บันไดที่หักลงมาต่อกันเป็นสะพานเพื่อไปดูอาการของเจ้าโจนาแต่แม่สาวลอนนี่ที่เสียการทรงตัวจากการบาดเจ็บของมือก็ดันร่วงลงไปที่ผืนทรายทีแรกคิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรแต่ที่ไหนได้เธอมัวแต่ดีใจยิ้มแฉ่งที่ถูกดูดลงผืนทรายอย่างรวดเร็วเออเอากับมันสิหลังจากนั้นจันดาก็อาสาที่จะใช้ผ้าพันเท้าและฉีดสเปรย์พริกไทยก่อนจะรีบวิ่งไปยังรถของตัวยามชายหาดได้สำเร็จส่วนพี่บึกกิลเบิร์ตก็สังเกตว่ามันมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ข้างใต้ทรายและมันกำลังทำให้ผืนดินนั้นสั่นสะเทือนพอพูดจบร่างของเขาก็ถูกหนวดปริศนาโผล่ขึ้นมาจากข้างใต้และคว้าตัวเขาลงไปยังฉับพลันมีแต่เลือดสาวๆพอเห็นอย่างนั้นต่างก็บอกว่าเจ้าตัวเจี้ยนี่มันต้องตัวโตมากแน่นอนจึงรีบช่วยกันพาตัวของโจนาออกจากที่นี่ด้วยวิธีโยนเรือยางออกมาจากรถของยามชายฝั่งแต่ทันทีที่พวกเขาถึงรถหนวดปริศนาของเจ้าตัวเชี่ยก็โผล่ออกมาแบบใหญ่บานตะไทยซะด้วยมันพยายามขัดขวางพวกเขาไม่ให้หนีไปจากที่นี่จนเครี่ทนไม่ไหวหยิบเอาถังน้ำมันลาดไปยังผืนทรายก่อนจะจุดไฟเผาหนวดเจ้าสัตว์ปริศนาจนมันร้องจากเออมึงอยากแดกพวกกูนักใช่ไหมกลายเป็นหมึกปิ้งไปเว้นหลังจากสั่งสอนไอ้เจ้าตัวเจี้ยสัตว์ประหลาดนั้นเสร็จเคลี่ก็รีบกลับเข้ามายังรถพร้อมกับจันดาที่คอยปลอบเธออยู่ข้างๆและเช้าวันต่อมาทั้งสองสาวก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนที่มาเที่ยวหาดทำให้พวกเธอเนี่ยสามารถออกไปได้อย่างปลอดภัยส่วนโจนานั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวนอนตายคารถอยู่นั่นเองส่วนเจ้าตัวเจี้ยสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ก็ว่ายน้ำกลับลงสู่ทะเลไปอยู่ในที่ที่มันอยู่และเรื่องราวของ The Sand มฤตยูทรายดูดดูดก็จบไว้เพียงเท่านี้เพื่อนๆคิดว่าไอตัวสัตว์ประหลาดเจี้ยเนี่ยมันคือตัวอะไรก็สามารถบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับส่วนตัวของคนพากย์เองคิดว่ามันเป็นแมงกะพรุนที่กลายพันธุ์จนมีทักษะการฝังตัวอยู่ในทรายเพื่อล่าเหยื่อก็เป็นได้ใครจะไปรู้ล่ะใช่ไหมเพราะใต้ท้องทะเลไม่ได้รับการสำรวจมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การจะมีสัตว์ประหลาดที่ตัวยักษ์ขนาดนี้ก็ไม่น่าแปลก